สวัสดีเกมเมอร์และน้องๆทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่BoonBooGaming Channel กับคลิปเซตแชมเปี้ยนไร้พ่ายกับ ห้า แชมเปี้ยนที่เมื่ออยู่ครบทีมแล้วอัตราชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่จะเข้ามาให้เรื่อยๆ และกดกระดิ่งจะได้ชมคลิปก่อนใคร ถ้านายไม่กดกระดิ่งให้เรามันจะไม่แจ้งเตือนเลยนะ ไม่ว่าจะลงคลิปหรือว่าจะ live stream ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย อย่างที่บอกไปเมื่อตอน intro นะครับว่า ห้า แชมเปี้ยนที่เมื่ออยู่ครบทีมแล้วเนี่ย มารวมกันเป็น Dream Team เดียวกัน อัตราชนะจะสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยอ้างอิงข้อมูลจากการวิเคราะห์จาก pro player อันดับหนึ่งในประเทศอย่าง Lloyd Style นะครับ เราไปเริ่มกันที่แชมเปี้ยนคนที่หนึ่งกันเลย นั่นก็คือตำแหน่ง mid lane อย่างเซต ที่ skill ของเขานั้นเมื่อได้ combo แล้วจะต้องมีศพแน่นอน และยิ่งถ้าเป็นผู้เล่นที่มีทักษะสูงแล้วเนี่ย ยิ่งพลิ้วยิ่งจับตัวยากและโหดมากๆ เซตถือว่าเป็น mid lane ที่แทบจะไร้เทียมทานเลยทีเดียว แชมเปี้ยนสุด โอ พี ในตำแหน่งที่สอง ใน Baron lane หรือว่า solo lane นั่นก็คือโอลาฟนั่นเอง ด้วยขวานคู่ใจของเขา Undertow ที่แทบจะปาได้เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา และถ้าผู้เล่นปาขวานแม่นแล้วเนี่ย combo กับ Reckless Swing นี่จะทำให้เขานั้นกดดันในเลนบารอนได้อย่างโหดมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ โดนโอลาฟทุบหัวมาบ่อยมากเลย บวกกับ passive ของเขาเนี่ย ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีเร็ว บวกเข้าไปกับ ulti ของเขาแร็กนาล็อกแล้วเนี่ย บอกได้เลยครับว่าใครก็ฉุดไม่อยู่แน่ๆ ตำแหน่งต่อไปเลยนั่นก็คือตำแหน่ง support ที่ duo lane หรือว่าเลนมังกรนั่นเอง และแชมเปี้ยนสุด โอ พี ของตำแหน่งนี้ ในตอนนี้นั่นก็คือบลิตแคงนั่นเอง อย่างที่นายรู้กันดีว่าบลิตแคงนั้นสามารถ hook หรือว่าดึงศัตรูมาได้ จึงหมดปัญหาของทีมในเรื่องของการหาจังหวะเปิด fight นะครับ บวกกับความถึกและ skill หยุดที่เขามี ในตอนนี้บลิตแคงแทบจะเป็นตัวทำจังหวะได้ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ แต่ถ้า support ก็ต้องมากับ เอ ดี ซี คู่ใจ นั่นก็คือ แอสเรียลนั่นเอง อยากจะบอกว่าโคตรโกงอ่ะ ใครเจอแอสเรียล step เทพๆหน่อยนี่โคตรผิวโคตรแรงแทบร้อง เหมือนจะมาระบายหน่อยๆนะ คือประเด็นผมเล่น Assassin แล้วแบบเจอล้วงแอสเรียลแล้วไม่ตายโดนแอสเรียลฆ่าบ่อยมาก ด้วย skill Arcane Shift ที่เขามีแอสเรียลแทบจะเป็น เอ ดี ซี คนเดียว ที่สามารถหลบหลีกการไล่ฆ่าของ Assassin และระยะ skill ที่ไกลพอๆกับ Flash เลยนะครับ เหมือนกับเขามี Flash ที่สามารถใช้ได้อยู่บ่อยๆนั่นเอง นี่ยังไม่พูดถึง damage หรือว่า ulti ของเขาเลยนะครับ อยากจะบอกว่าโกงมากๆเลยนะครับสำหรับ เอ ดี ซี คนนี้ และตำแหน่งสุดท้ายนั่นก็คือ Jungle หรือว่าป่านั่นเอง และแชมเปี้ยนสุด โอ พี จะเป็นใครไปได้นอกจากซินเฉานั่นเองนะครับผม เนื่องจาก skill ที่มี damage เป็นวงกว้างที่จะทำให้ซินเฉานั้นสามารถพุ่งใส่เป้าหมายไป combo skill ในระยะที่ไกลมากๆอีกด้วย และไหนจะโมเดลที่น่าเกรงขามที่แค่เดินผ่านมาโอกาส teamfight ก็แทบจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วนะครับ เอ๊ะหรือว่าข้อนี้ไม่เกี่ยว และนี่คือเซตแชมเปี้ยนไร้พ่ายที่เมื่อทั้งห้าแชมเปี้ยนอยู่ทีมเดียวกันแล้ว โอกาสชนะแทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อหยิบแล้วไม่ต้องฝึกเล่นให้คล่องก็สามารถชนะได้นะ skill play ของนายและเพื่อนๆในแต่ละตำแหน่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ดีนะครับ อย่าลืมข้อนี้ด้วย แต่ก็อย่างว่านะครับ meta ก็คือ meta ถ้า Riot รู้สึกว่าแชมเปี้ยนคนไหนถูกหยิบมาเล่นมากเกินไป หรือว่าค่าเฉลี่ยของ win rate แชมเปี้ยนนั้นๆสูงเกินไป สุดท้ายใน patch ต่อๆไปก็ไม่วายถูก nerf แน่นอนครับ ทีนี้เราต้องมาดูกันต่อไปว่าแชมเปี้ยนเซตนี้จะถูก nerf เมื่อไหร่ โดยเฉพาะ เอสเรียวเลย สำหรับคลิปเซตแชมเปี้ยนไร้พ่ายก็คงมีแค่นี้นะ ขาดตกบกพร่องตรงไหน BoonBoo ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสามารถเสริมกันเข้ามาได้ตลอดเวลา ถ้านายชอบคลิปนี้ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับนายนะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วย เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดเทคนิคต่างๆที่จะเข้ามาให้เรื่อยๆ และกดกระดิ่ง เพื่อที่นายจะได้รับทราบข้อมูลเหล่านั้นก่อนใคร และไม่ว่านายจะเล่นเกมด้วยเหตุผลอะไรนะครับ จากการเล่นเกม ขอให้นายมีความสุขไปกับมันนะครับ ดีใจมากๆที่ชมมาถึงตรงนี้ สำหรับวันนี้ผม BoonBooGaming ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ